โลกที่เรารู้จักไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป นี่คือการแข่งขันกับเวลา ทรัพยากรที่จำกัด สภาพแวดล้อมเปราะบาง และโจทย์ใหม่ๆที่ท้าทายมนุษย์ อนาคตจึงขึ้นอยู่กับเทคโนโลยีและนวัตกรรม ที่จะขับเคลื่อนสังคม เศรษฐกิจ และสิ่งแวดล้อมของเราไปข้างหน้า ประเทศต้องการโจทย์วิจัยและนวัตกรรมที่ชาญฉลาด ยกระดับคุณภาพชีวิต สร้างรายได้และเพิ่มขีดความสามารถทางการแข่งขันให้สูงขึ้น ประเทศไทยมีงานวิจัยจำนวนมากที่ไม่ได้สานต่อ ขาดโอกาสพิสูจน์และขาดการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบ
เวลาที่เราให้ทุน คนให้ทุนไม่ได้เป็นคนเอางานนั้นไปใช้ เราก็จะมีความรู้สึกว่า เอ้ย เราให้ทุนไป เสร็จแล้วมี โอ้โห ต้องไปหาคนมาใช้อีก เป็นสาเหตุหนึ่งว่าทำไมเวลาที่เราประกาศทุนเราถึงอยาก อยากจะให้มีผู้ประกอบการมาร่วมลงทุนด้วย ก็พยายามมองมาจากทาง demand side ก็คือว่าการที่จะเอาให้งานนี้ออกไปใช้ได้ มันขาดอะไรอีก เพื่อที่จะทำให้เกิดการเอาผลงานวิจัยของประเทศเนี่ยออกไปใช้จริง
นี่จึงเป็นครั้งสำคัญในการเปลี่ยนแปลงการบริหารจัดการทุนวิจัยและนวัตกรรมของประเทศ บพข หรือหน่วยบริหารและจัดการทุนด้านการเพิ่มความสามารถในการแข่งขันของประเทศจึงเกิดขึ้น มุ่งเน้นการสนับสนุนแผนงานความร่วมมือและลงทุนร่วมกับผู้ใช้ประโยชน์ ทั้งภาคเอกชน มหาวิทยาลัย ภาครัฐ และองค์กรด้านการวิจัยในต่างประเทศ โดยคำนึงถึงผลกระทบทางสังคม เศรษฐกิจ และสิ่งแวดล้อม เพื่อให้งานวิจัยจากห้องปฏิบัติการเชื่อมต่อไปยังภาคเอกชน ลดความเสี่ยงในการลงทุน และนำงานวิจัยไปใช้ประโยชน์ในเชิงพาณิชย์ได้อย่างเต็มที่
สิ่งที่เราอยากจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงก็คือว่าเดิมเนี่ยลักษณะของงานวิจัยเนี่ยการให้ทุนเนี่ยเราเป็นการ proof of concept เป็นหลัก การผลิตจริง หรือการที่จะเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์ขึ้นมาจริงๆเนี่ยมันยังต้องมีกระบวนการต่อจากนั้นอีกมาก คนอาจจะไม่เข้าใจว่างานวิจัยเนี่ยกว่าที่จะออกไปใช้ได้เนี่ยมันต้องมีกระบวนการอีกเยอะเลย มันไม่ใช่วิจัยเสร็จแล้วปุ๊บในห้องห้องปฏิบัติการเสร็จแล้วมันจะออกไปใช้ได้เลย ซึ่งเดิมเนี่ยแหล่งทุนต่างๆก็ยังไม่ได้มีโอกาสที่จะได้ให้ทุนอันนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยจะปิดแกลบในส่วนนี้เพื่อที่จะทำให้เกิดการเอาผลงานวิจัยเนี่ยของประเทศเนี่ยออกไปใช้จริง
ด้วยโจทย์ที่ท้าทายใหม่จากบพข จะทำให้หัวหน้าโครงการมีความรับผิดชอบสูง ใช้ความเชี่ยวชาญตรงกับเรื่องที่ขอทุน โครงการมีเป้าหมายชัดเจน ตรงกับแผนงานมากขึ้น และต้องมีภาคเอกชน พร้อมร่วมลงทุน พร้อมสร้างเครือข่ายในการทำงานด้วย บพข มุ่งเน้นสนับสนุน เจ็ด กลุ่มทุนการวิจัย เพื่อสนับสนุนเทคโนโลยีด้านการผลิต เพิ่มความเข้มแข็งในการแข่งขัน ลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม และเชื่อมต่องานวิจัยสู่การใช้ประโยชน์เชิงพาณิชย์ บพข พร้อมสนับสนุนงานวิจัยที่มีแนวโน้มจะใช้ประโยชน์เชิงพาณิชย์ ส่งเสริมให้งานวิจัยสามารถ scale up ในการผลิต ต่อยอดร่วมกับเทคโนโลยีอื่น พัฒนาและทดสอบเพื่อให้ได้การรับรองมาตรฐาน สู่การผลิต prototype เพื่อทดสอบ
คือเราดูหลายอย่างประกอบกันนะ ดูว่าถ้าเกิดเขาเป็น S จริงๆ บริษัทระดับ S จริงๆเนี่ยเขาอาจจะต้องร่วมในลักษณะที่เป็น in kind เราก็ยอมให้ แต่โดยมาตรฐานปกติของเราคือ สิบเปอร์เซ็นต์ in cash สิบเปอร์เซ็นต์ in kind อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่าการวิจัยเราอยู่ใน stage ไหน มีความเสี่ยงมากหน่อยว่างานนั้นอาจจะไม่สำเร็จ เอกชนออกน้อยหน่อย รัฐออกให้เยอะหน่อย แต่ว่าเมื่อมันใกล้จะออกหลังจากที่ทำไปแล้วสักปีสองปีเนี่ยเราจะอาจจะเห็นแล้วว่าใกล้จะออกเป็น commercial ได้เนี่ยเอกชนอาจจะต้องออกเยอะหน่อยเพราะถึงตอนนั้นความเสี่ยงน้อยแล้ว ก็มีโครงการบางโครงการที่พอเราเริ่มทำไปได้สักหน่อยหนึ่งเนี่ยภาคเอกชนเขาก็เห็นว่าเฮ้ยอันนี้ดีเขาอยากจะ exit ออก คือเขายอมจ่าย ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากนี้ไป
ทุนเป็นการลดความเสี่ยงให้ภาคเอกชน เป็นการปิดแกปจากบพข ช่วยให้การทำงานระหว่างมหาวิทยาลัย และเอกชนเป็นไปได้ง่ายขึ้น
จริงๆแล้วมันไม่ใช่เฉพาะงานวิจัยที่เราหา เราหาคนแล้วก็หน่วยงานที่จะมาร่วมกับเรามากกว่า ผู้ที่เข้ามาร่วมโครงการเนี่ยต้องเข้าใจกระบวนการ อันนี้เป็นเป็น เอ่อ PMU ซึ่งเน้นในเรื่องของ competitiveness ดูในเรื่องของการผลิตเป็นหลัก มันต้องผ่านมาตรฐานหลายตัวมากเลยนะ กว่าที่จะไปถึงสุดท้ายได้ ซึ่งถ้าเผื่อพอไม่เข้าใจปุ๊บเนี่ย ก็จะมีความถามว่า เอ๊ะ ทำไมเราถึงไป reject โครงการเขา เพราะฉะนั้นเราก็อยากจะได้นักวิจัยซึ่งเข้าใจกระบวนการนี้
เพื่อการบริหารจัดการอย่างมีประสิทธิภาพ ภายใต้โจทย์ที่ท้าทายของบพข จะสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักวิจัยและผู้ร่วมลงทุน ได้ปลดปล่อยศักยภาพอย่างเต็มที่ ใช้ทรัพยากรคุ้มค่า เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน และนำไปสู่การกระจายรายได้อย่างทั่วถึง ทำให้เราเป็นเจ้าของสินค้าและบริการมูลค่าสูง สร้างการเติบโตทางเศรษฐกิจแบบใหม่ที่ยั่งยืน และก้าวไปสู่เป้าหมายสูงสุดร่วมกัน
อะไรที่เป็นตัวที่ limit เราคนก็เก่ง เอ่อ เขาบอกสิ่งที่ขาดไปเลยเนี่ยคือ management บริหารจัดการงานวิจัยให้ออกไปใช้ประโยชน์ได้สูงสุด อันนี้เป็นสิ่งที่ประเทศเนี่ยขาด เทคโนโลยีไม่ใช่ประเด็น ประเด็นคือ management เป็นเรื่องสำคัญ ซึ่งเรายังไม่เคยให้ความสำคัญกันในส่วนนี้เลยนะซึ่งอันนี้บพขก็จะดูในเฟสต่อไปของเรา นักวิจัยเราเนี่ยขึ้นชื่อเลยว่าเป็นคนที่เก่ง คือเก่งขนาดไหนเขาบอกว่าด้วยงบประมาณที่เราได้แบบนี้เนี่ยประเทศอื่นต้องใช้สิบเท่าถึงจะได้งานเท่าที่เราทำ
ร่วมสร้างนิยามใหม่ พัฒนางานวิจัยไปพร้อมกับเรา บพข.